ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลายเสน่ห์มาอีกแล้ว พาพี่พาน้องมาเอาสมุนไพรคือเก่าฮะละพี่น้องเอ้ย สมุนไพรอย่างตาเสน่ห์ นี่ครับผมสมุนไพร เบิ่งดีๆได้อพี่น้องเด้อนี่ ต้นเสียวพี่น้อง โมแม่นต้นมะขามป้อมนะพี่น้องต้นเสียวใบมันลักษณะเดียวกับมะขามป้อมใบคล้ายๆกัน ต้นก็คล้ายๆกันพี่น้องเอ้ย เอาไปเฮ็ดหยังตาเสน่ห์ ต้นเสียว เป็นยารักษาโรคได้ต่างๆพี่น้องมาฟังสรรพคุณเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ ว่าต้นเสียวเพิ่นมีสรรพคุณอย่างแน่ เบื้องลำต้นเพิ่นพี่น้อง นี่แหละครับผมต้นเสียว ลักษณะมันก็คล้ายๆเดียวกับใบมะขามป้อมพี่น้อง ลำต้นก็คล้ายๆกันกับต้นมะขามป้อมแหละพี่น้องไอ้ต้นเสียว สรรพคุณเพิ่นมีหยังสรรพคุณของเพิ่นมีรักษาเส้นตึง เอ็นตึง เส้นตาย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ซอยได้พี่น้อง เอาส่วนใดของเพิ่นไปรักษาโรคเส้นตึงเส้นตาย นี่อัมพฤกษ์อัมพาต เอาส่วนลำต้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาส่วนลำเพิ่นนี่แหละพี่น้องนี่ตัดเอาลำเพิ่นเลยพี่น้องต้นไม้ต้นนี้มันสิ เป็นต้นไม้บ่ใหญ่พี่น้อง ย่างใหญ่กับสีห้าวขานี่แหละพี่น้องห้าวแข้ง รักษาโรคเส้นเอ็นได้ดีพี่น้องเอ๋ยเส้น วิธีกินกินได้ใด ตัดเอาต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาต้นของเพิ่นเห็ด ไปต้มพี่น้องหรือตากแห้ง ต้มเทื่อละซ้ำใดตาสนี่ ต้มเทื่อละกำมือพี่น้อง ประมาณกำมือท่านหั่นละ ต้มกินแทนน้ำเลยพี่น้อง เส้นเอ็นตึงเส้นตายให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกินประจำเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่าให้กิน ประจำแทนน้ำเลยก็ได้พี่น้อง มันสิเศร้าเร็วบ่ตาสนี่มันก็บอกบ่ถึกเด้อพี่น้องเด้อมันสิอยู่กับโลกของท่าน ว่าโลกของท่านสิเป็นน้อยเป็นหลายเฮาใด เฮาก็กินไปเรื่อยๆพี่น้อง กินจนกว่าอาการของท่านจะดีขึ้นพุ่นละพี่น้องเอ้ย รสชาติของมันเป็นจั่งใดต้นของมันนี่ รสชาติของมันออกเปรี้ยวๆเด้อพี่น้องเด้อต้นเสียวนี่ ไปโคกไปป้าหาปูหาปลาบ่มีไม้ปิ้ง ก็ตัดเอาต้นเสียวนี่แหละพี่น้องเฮ็ดไม้ปิ้งปลาก็ได้ ออกส้มๆนิดๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นเอิ้นต้นเสียวพี่น้อง มันสิเกิดเป็นบางที่เด้อพี่น้องเด้อบางที่ก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย บางที่ก็หายากนี่ผมก็มาไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเห็นต้นเสียวนี่ก็ได้4 โล 5 โลมา เพื่อสิเห็นต้นเสียวนี่ได้ ประมาณ 5 กิโล จั่งซี้แหละครับผม อันสรรพคุณของเพิ่นต้นเสียวก็ได้ ให้ท่านสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ ใบมันคล้ายๆมะขามป้อม แต่บ่คือพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆกัน ให้ท่านหาต้มกินลองเบิ่งพี่น้อง ไทยผู้ใดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นตึงเส้นหยัง กินแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นพี่น้องเอ้ย เพื่อมันสิไปบำบัดเส้นเฮาเนาะ เอ็นเฮา เพื่อมันสิไปบำบัดร่างกายของเฮาพี่น้อง นี่แหละเพิ่นเอิ้นต้นเสียวพี่น้องเอ้ย บางท้องที่อาจสิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ บางท้องที่ ส่วนมากมันสิขึ้นใกล้ๆริมน้ำครับผม ต้นเสียวนี่ เอา ผู้ใดฮู้จักแล้วก็ให้หาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสรรพคุณเพิ่นเป็นแนวใด มีแนวใด ก็คือจั่งผมบอกผมเล่าหั่นล่ะ เอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ